คือหนูว่าร้องเพลงนี้เป็นร้อยร้อยครั้งแล้ว
ครับ แต่วันนี้มัน
ทำไมทำแบบนี้ให้หนูร้องผิด
คือยังไงพอเห็นชื่อแล้วมันสับสนเหรอหรือยังไง
นี่เปิดร้านกาแฟหรือยังไงฮะ
ทำไมฮะ
ชงเข้มเหลือเกิน
เออ ปีนี้ก็ไม่ใช่ปีชงนะชงเก่งจังเลย
เออ ก็
ครับ
นี่ก็ ฮะ เป็นอะไร
เอเนจีเยอะเหลือเกินนะ
อ๋อ
อะไรนะฮะ เจ๊ทำ อ๋อโดนเจ๊แกล้ง เออเจ๊ไม่ได้ขับรถมาใช่ไหมฮะคืนนี้ ไม่ได้ขับรถมาเนอะมีเพื่อนดูแลนิดนึงนะครับผม ช่วยส่งถึงบ้านด้วยนะฮะเป็นห่วงนะครับผม
แล้วตอนนี้ก็ดูหน้าตากัน
ชัดเจนทุกคนเลยนะฮะ
ตาเยิ้มเลยเหมือนดูมองตาดูไม่รู้เรื่องแล้วอ่ะ
คือถือกล้องตอนนี้เอียง <laughs> ถือกล้องเอียงแล้วนะฮะ
ไม่เว้นแม้แต่อาอีหนูนะคะ เอ๊ะก้อยอีนะคะอีนะคะ คือหนูอะเรียกอีหนูแล้วเคยโดนคุณตาว่า
ว่า
ทำไมเรียกอีว่าอี
อ๋อ
หนูก็อ๋อเขาคงฟังเราไม่ชัดแต่ว่า
อ๋อ อ่า
คำว่าก้อยเนี่ยมันมีไม้โทอยู่แล้วไงไม้โทก็เลยตัดทิ้ง
อ่า อ๋อ
ก้อย
เดี๋ยวสิ
ซดใหญ่เลยอุ้ย
โอ้ย อยู่ดีๆมาส่งความรักให้กันทำไมอ่ะเขินจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
นางเมาแล้ว
นะก็น่ารักจังเลยนะคะครอบครัวหนูก็มานั่งกินเบียร์อยู่ตรงนี้ค่ะ
ครับผม ดีมากนะฮะ
ค่ะพี่ไม่ใช่ว่าหนูมาทำงานเอาเงินพี่อย่างเดียว
อ่า
บ้านหนูก็กินของพี่เนี่ยเมาแล้วเนี่ยดูแม่หนูก็แอนอยู่ด้วย เอ็นหลังแล้วนะ
อีกนิดนึงแม่คุณแม่หลับแล้วนะฮะ
เดี๋ยวเดือนหน้าน้องหนูกลับมา
อ่า
เดี๋ยวอามงอาม่าน้องสาวเดี๋ยวมากันหมดพี่ไม่เป็นไร
เออ
เราเจ้ากันพี่จ้างหนูบ้านหนูกินของพี่
ครับ น้องดาก็มาว่ะ เดี๋ยว
เอาถ้าปีหน้าส่งน้องดานะแล้วอยู่ไม่ถึงวิสุดท้ายมีตี
อ่า เออ
ไลฟ์ไปอีก
ถามน้องดาก่อนไหมอย่างแรกถามน้องดาก่อน
ไลฟ์ไปอีก จริงๆแล้วก็เกินเวลาของเราแล้ว
ครับผม
แต่ว่ารู้สึกขอบคุณมากๆที่มากันเต็มขนาดนี้นะคะเมื่อกี้เหมือนพี่มาจากข้างหลังเวทีบอกหนูว่ามาจากต่างจังหวัด
ใช่ ครับผม จริงเปล่ามาจากที่ไหนกันบ้างครับใครไกลสุด
อ๋อ
ฮะ
โคราชไกลแล้วเหรอ
มาจากโคราช รามโอ้ขอบคุณมากครับมาจากรามอินทรา ขอบคุณมากจริงๆนะฮะที่ตอบขึ้นมานะฮะ
โอ้ยขอบคุณขอบคุณจริงๆนะคะก็
ครับผม
มีความสุขชื่นใจมากๆดูดิมีป้ายไฟเหมือนตอนเราอยู่ในบ้านนะคะ
ใช่
ก็ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เรายังเจอกันอีก8งานนะคะ
ครับผม
ก็เมากันให้เต็มที่ไปเลย
แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะผมจะไปด้วยทั้ง8งานนะฮะ
เออ หลังจากนี้ต่อไปคือถ้าไม่มีงานร้องเพลงแล้วก็ไปกินก็ชวนด้วย
ครับ อ่า
แต่ไม่จ่ายนะคะ ต้องเลี้ยงนะ
อ้าว อ้าวอ้าวเลย
โอเค
ครับผม
ก็ เหลือ อีกบทเพลงสุดท้ายเดี๋ยวให้ภูมิช่วยหนูร้องด้วยแล้วกัน
ได้ครับ
ซึ่งเป็น เพลงเขาเรียกว่าเป็นเพลงแรกในชีวิตของหนูเลย เป็น